อย่าพูดดังไปนะ รู้ไหม คนท้องก็มีความลับที่น่าอายเหมือนกัน จะตรงกับคุณแม่บ้างไหม ห้ามพลาดคลิปนี้ แต่ก่อนที่จะไปดูคลิป อย่าลืมกดไลค์ตรงนี้ ใครกดแล้วขอให้ลูกในท้องแข็งแรง ดิ้นเก่งนะคะ ความลับของคนท้องจะมีอะไรบ้าง ถ้าอยากรู้ไปดูกันเลยค่ะ ข้อแรก เท้ามีขนาดใหญ่ขึ้นเพื่อรองรับน้ำหนักตัว เมื่อตั้งครรภ์น้ำหนักตัวของคุณแม่จะค่อยๆเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ และในขณะเดียวกัน เท้าของคุณแม่ก็จะค่อยๆขยายใหญ่ขึ้นตามน้ำหนักตัว เพื่อให้รองรับน้ำหนักตัวได้เป็นอย่างดีนั่นเอง แม่ท้องหลายคนอาจรู้สึกแปลกใจและเป็นกังวล แต่ไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ เพราะหลังคลอดเท้าก็จะค่อยๆกลับมามีขนาดเท่าเดิมในที่สุดค่ะ
Okay.
ข้อที่สอง ก้มเก็บของลำบาก ของตกหนะเป็นเรื่องปกติ แต่อย่ามาตกตอนท้องกำลังโตได้ไหม เพราะเวลาจะก้มเก็บเนี่ยมันยากนะ นี่แค่พูดถึงตอนจะลุกจะนั่งเท่านั้น ยังไม่พูดถึงตอนลุกมาแล้ว ชนโต๊ะหรือชนนู่นชนนี่นะ แค่คิดก็เจ็บแทนแม่ท้องแล้วค่ะ ข้อที่สาม ไตรมาสแรกไม่มีอารมณ์ทางเพศเลย ช่วงนี้แพ้ท้องทั้งวันจนไม่มีกระจิตกระใจจะสวีทกับคุณสามีเลย ก็ไหนจะเวียนหัว อาเจียน อ่อนเพลีย อึดอัด แถมยังเมื่อยเนื้อเมื่อยตัวไปหมด ก็เป็นเรื่องปกติที่จะไม่มีอารมณ์ทางเพศ เรื่องนี้ต้องบอกคุณสามีให้เข้าใจนะคะ จะได้สบายใจทั้งคู่ค่ะ ข้อที่สี่
Okay.
ไตรมาสที่สอง อารมณ์ทางเพศสูง ข้อนี้สวนทางกับข้อที่สามอย่างสิ้นเชิง ตอนแรกที่ไม่มีอารมณ์จู๋จีกับคุณสามีเลย แต่พอเข้าไตรมาสที่สอง แม่ท้องกลับกระชุ่มกระชวยอย่างบอกไม่ถูก เพราะระดับฮอร์โมนที่สูงขึ้นคงที่แล้ว อาการแพ้ท้องน้อยกว่าช่วงไตรมาสแรกมาก แม่ท้องสามารถจู๋จีกับคุณสามีได้ แต่ให้ทำในท่าทางที่ถูกต้องและปลอดภัยนะคะ ข้อที่ห้า ผลิตฮอร์โมนเอสโตรเจน หนึ่งวันได้มากกว่า สาม ปีในผู้หญิงปกติ ฮอร์โมนเอสโตรเจนมีความสำคัญต่อการตั้งครรภ์และการคลอดเป็นอย่างมาก โดยจะช่วยให้มดลูกขยายตัวจนสามารถโอบอุ้มลูกในท้องได้เป็นอย่างดี ทั้งยังช่วยเตรียมพร้อมช่องคลอดให้พร้อมสำหรับวันคลอดอีกด้วยนะคะ ข้อที่หก ชอบผายลมหรือเรอบ่อยๆ เออ ข้อนี้อยากขอเสียงคนที่ไม่เคยผายลมหรือเรอตอนท้องหน่อยค่ะ จะบอกว่าคุณโชคดีมากๆ เพราะส่วนใหญ่แล้วแม่ท้องมักชอบผายลมและเรอกันทั้งนั้น สาเหตุที่เป็นเช่นนั้นก็เพราะว่ามดลูกมีขนาดใหญ่ขึ้น แล้วไปเบียดกระเพาะอาหาร ทำให้กระเพาะอาหารนั้นทำงานไม่สะดวก ย่อยอาหารได้ไม่เต็มที่จึงเกิดลมมากกว่าปกตินั่นเองค่ะ ข้อที่เจ็ด หัวใจมีขนาดที่โตขึ้น เพราะในร่างกายของแม่มีอีกหนึ่งชีวิตที่กำลังเติบโต ดังนั้นหัวใจจึงต้องขยายใหญ่ขึ้นเพื่อเพิ่มกำลังในการสูบฉีดเลือด และนำเลือดไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกาย รวมถึงทารกในครรภ์ด้วยค่ะ ข้อที่แปด ใช้อำนาจของคนท้อง สวรรค์ของคนท้องก็คือการได้รับการเอาอกเอาใจดูแลเป็นพิเศษ ดังนั้นในเมื่อฉันกำลังท้องอยู่ ฉันก็ไม่อยากจะทำอะไร เพราะฉะนั้นช่วยหยิบช่วยทำนู่นทำนี่ให้ฉันหน่อยนะจ๊ะที่รัก ข้อที่เก้า กระดูกเชิงกรานขยายได้เท่ากับตัวลูก รู้หรือไม่ว่ากระดูกเชิงกรานสามารถขยายได้เท่ากับขนาดของตัวลูกเชียวนะ ลองคิดดูสิว่าลูกของเราเกิดมาด้วยขนาดตัวเท่าไหน และกระดูกเชิงกรานของเราจะขยายใหญ่มากแค่ไหนกัน ไม่น่าเชื่อเลยใช่ไหมคะ การเป็นแม่คนเนี่ยมหัศจรรย์จริงๆเลย ข้อที่สิบ ตื่นเต้นกับการดิ้นของลูก จะไม่ให้ตื่นเต้นได้ไง คุณลองคิดดูสิ มหัศจรรย์แค่ไหนที่มีคนทั้งคนอยู่ในท้องเราน่ะ ว่าแล้วก็ขอหยิบมือถือขึ้นมาถ่ายคลิปเก็บไว้ดูก่อนดีกว่านะ ดิ้นเก่งจังเลยลูก และนี่คือความลับของคนท้องที่คนทั่วไปไม่ค่อยรู้กันเท่าไหร่ เมื่อรู้แล้วจะได้เข้าใจคนท้องมากขึ้นนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ ความลับทั้งหมดที่แอดเล่าให้ฟัง แม่ท้องที่ดูอยู่ตรงกับข้อไหนบ้าง คอมเมนต์พูดคุยกันบ้างนะคะ อย่าลืมกด Subscribe ปุ่มวงกลมตรงกลาง และกดปุ่มกระดิ่ง รู้ก่อนดูแลตัวเองก่อน ลูกคลอดออกมาแข็งแรงแน่นอนค่ะ
กดเลย
สนใจติดต่อโฆษณาตามข้อมูลด้านล่างนี้เลยค่ะ